สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม Mark Breaker Gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ deck showcase วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์หยิบเอา deck meta เก่ามาปรับเปลี่ยน list การ์ดใหม่ให้สามารถใช้งานได้ดีใน meta ปัจจุบัน และในวันนี้เป็นคิวของ deck Gyarados EX ครับ เอาจริงๆ deck นี้เนี่ยใหม่ที่สุดนะครับ หากเทียบกับ deck meta ที่เราทำมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นปิกาจู มิวทูหรือว่าลิซาดอน ดังนั้นปรับเปลี่ยนการ์ดเพียงเล็กน้อย ด้วยการหยิบเอาการ์ด support จากแพ็คใหม่ๆมาใส่เนี่ยก็เก่งแล้ว แต่รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck Gyarados EX นั้นเป็น deck ที่เกิดขึ้นในตอนที่ Mini Booster Pack อย่าง Mystical Island เนี่ยอัปเดตเข้ามา ซึ่งเป็นแพ็คก่อนหน้า Booster Pack ใหม่ล่าสุดอย่าง Space Time Smackdown เนี่ยเพียงแค่ 1 แพ็คเท่านั้น ดังนั้นถ้าจะบอกว่า deck นี้ไม่ได้ใหม่ แต่ก็ไม่ได้เก่ามากซะทีเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ผิดนักนะครับ deck นี้เคยอยู่top meta ครับ และในทัวร์เนี่ยก็เคยสร้างผลงานไว้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร ปัจจุบันยังสามารถหยิบมาใช้งานได้อยู่ครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการ์ดเล็กน้อย โดยเฉพาะพวกการ์ด support นะครับจำเป็นที่จะต้องหยิบเอาการ์ดของ Booster Pack ใหม่มาใช้งาน เพื่อให้ตัว deck เนี่ยยังคงมีความสดใหม่ และสามารถเอาไปใช้สู้กับ deck ใหม่ๆใน meta ปัจจุบันได้ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า list การ์ดล่าสุดเนี่ยประกอบไปด้วยการ์ดอะไรบ้าง เริ่มต้นกันกับการ์ดไฮไลท์ประจำ deck นี้นะครับอย่าง Koi King แล้วก็ Gyarados EX ที่ผมจะใส่เข้ามาอย่างละ 2 ใบด้วยกัน โดย Gyarados EX นั้นยังคงเป็นการ์ดที่ค่อนข้างทรงพลังเป็นอันดับต้นๆของเกมครับ มีพลังชีวิตที่สูงมากเป็นจำนวน 180 หน่วย และก็ยังสามารถสร้างความเสียหายได้สูงถึง 140 หน่วยด้วยกัน สามารถที่จะ one hit การ์ดหลายๆใบได้ครับ แต่การ์ด top tier บางใบเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยเทคนิคเพิ่มเติมสักหน่อย ส่วนการ์ดอีกหนึ่งชุดนะครับที่ผมใส่เข้ามานั่นก็คือเคโรมัสึ1ใบ เกโคกาจิระ1ใบ แล้วก็เกโคกะอีกเป็นจำนวน 1 ใบด้วยกัน เกโคกะเนี่ยจะยังคงเป็นการ์ดที่สามารถเอามาใช้ในการ support deck ได้เป็นอย่างดี กรณีที่เราเจอการ์ด Pokemon ของฝ่ายศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงมากๆ จนเกราดอสไม่สามารถที่จะ one hit ได้นะครับ เกโคกะเนี่ยจะทำหน้าที่ในการลดพลังชีวิตของการ์ด Pokemon ใบนั้นลง จนเพียงพอต่อการที่จะให้เกราดอส EX นั้นขึ้น Active Zone ไป one hit ได้ อีกหนึ่งใบที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือคิมแกลนครับ การ์ดใบนี้ยังคงเป็นการ์ดแท้งที่น่าสนใจอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีพลังชีวิตเพียงแค่ 100 หน่วย แต่ด้วยความสามารถในการที่จะสะท้อนความเสียหายกลับไปได้ เป็นจำนวน 20 หน่วยด้วยกัน ซึ่งในบางครั้งมันก็ทำให้การ์ด Pokemon บางใบที่มีพลังชีวิตสูงมากๆเนี่ยถูกลดพลังชีวิตลงจนเกียราดอสสามารถ one hit ได้ด้วยเช่นเดียวกันเอาละครับทีนี้จบในส่วนของการ์ด Pokemon ไปกันแล้ว เรามาดูในส่วนของการ์ดไอเทมแล้วก็การ์ด support กันบ้างนะครับ ก็จะมีโปเกบอลครับเป็นจำนวน 2 ใบ Pokemon Communication เป็นจำนวน 2 ใบ Giant Crepe เป็นจำนวน 1 ใบ Professor Research ครับเป็นจำนวน 2 ใบ Misty หรือว่า Kasumi นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ Leaf เป็นจำนวน 1 ใบ แล้วก็ Dawn อีกเป็นจำนวน 1 ใบด้วยกัน และนี่ก็คือ list การ์ดล่าสุดที่ผมได้มีการอัปเดตโดยการใส่การ์ดใหม่จาก Booster Pack Space Time Smackdown เข้ามา ซึ่งก็ช่วยทำให้ deck นี้เนี่ยมีลักษณะการเล่นที่ง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าจะปรับเปลี่ยนการ์ดเพียงแค่ไม่กี่ใบเท่านั้น ทีนี้หลังจากที่เราจัด deck แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาเอาไปใช้งานจริงกันแล้วนะครับ กับช่วงของ Deck Showcase มาดูกันครับว่า list การ์ดใหม่นี้จะมีลักษณะการเล่นเป็นยังไงครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่น Card Game tcgthailand.com เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาซื้อขายประมูลการ์ดได้ตามต้องการ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นทั่วไป นักสะสม เจ้าของร้าน พ่อค้าแม่ค้า หรือแค่คนที่ชอบเปิดซองเล่นสนุกๆไปวันๆ ก็สามารถเอาการ์ดสุดเจ๋งมาลงขายได้ พิเศษเลย หากเข้าไปซื้อการ์ดที่ tcgthailand.com ตอนนี้ อย่าลืมที่จะส่งหมายเลขคำสั่งซื้อ พร้อมโค้ดที่โชว์อยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ ไปที่ Line @tcgthailand ก็จะได้รับ cashback คืนได้สูงสุดถึง 5% กันเลยทีเดียว ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เวลาคิมแกนมาเจอคิมแกนนี่เหมือนแบบ เหมือนกำแพงตั้งชนกันอะ <laughs> แต่ไม่ทำอะไรกันนะ เออ อุ๊ยน้องมา เวน เซ็งเลย ไม่ การ์ดแย่กว่าเดิมอีก อุ๊ย ไม่แน่นะ อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ จบ turn ครับ สะท้อนในสะท้อนอีกแล้วสินะ เอาไปแลกเลย เอาคิมแกนนี่แหละไปแลก โอเค จบ turn ครับ ฝั่งนั้นเขาจะยังไง เอ้า แล้วทำไมไม่เติม Energy อ่ะ น่าจะมือบลิกหนักมากๆ ใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมีต่อสู้ด้วยล่ะ เขาเล่นเด็กอะไรเนี่ยทุกคน แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นการ์ดเขาเลย <laughs> เขาน่าจะมือบลิกอะ แต่เราก็ยังเอาขึ้นไม่ได้อยู่ดีเนาะ จบเทิร์นครับ อ๋อ เขาเล่นกาเบียสเหรอ ก็อาจจะ เอา มีระเบิดบอร์ดด้วย เอาละ มิสตี้ ไปครับ โอเค มิสตี้ อีกแล้วเหรอ <laughs> แต่ก็ยังถอยไม่ได้อยู่ดีนะ อ่ะ รอบนี้ไม่ได้ละ รอบนี้ต้องรอ วิกาเบียสจะมาแล้วว่ะทุกคน จริงๆในมือเขาอะน่าจะมีครบนะ ร่างหนึ่งร่างสอง ขาดแค่กาเบียสไง ก็เลยแบบ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าเอาจริงๆนะกาเบียสบวก ก็ยังไม่พอเนาะ กาเบียสบวกชิโรนะก็ได้แค่150ก็ยัง one hit เกราดอสไม่ได้ แต่นี่แหละประเด็นคือถ้าเราตีคิมแกนน่ะ เราโดนสะท้อน 40อ่ะ เขาก็จะมีพอแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าแบบนี้เราตีคงไม่ work อะครับ จบ turn ฮะ แต่ถ้าเขาจะลีลารอให้เราแบบตีคิมแกนอยู่นั่น เราก็ set board ไปเรื่อยๆเลย เห็นไหม เขาก็ลีลาอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็นี่ครับ เติม Energy รอเลยแล้วกันจบ turn เพราะถ้าเรารู้ว่าเราตีคิมแกนไปเราเสียเปรียบเราจะตีทำไมล่ะ ใช่ไหม เขาต้องเร่งมือแล้วนะ จบ turn ครับ 4 ใบ เกโคงะจะมากี่โมง มาแล้วครับ กาเบียส <laughs> ทุกคนดูรูปนี้ดีๆดิ มันเหมือนแบบว่าเกกโคกาจิระกำลังจะ <laughs> งัดเกลาดอส2ตัวขึ้นมา <laughs> อย่างเท่อะ เหมือนมีเกลาดอสเป็นบริวาร มาละ บอกแล้วว่าอย่ายื้อ ยื้อแล้วมันจะเสียเปรียบเอานะ ตีไปเลย เนี่ย 140 ยังไงก็โดนครับ จบ turn หรือเกมนี้จะจบด้วยการใช้เกตคงะยิงทีละ20 20 20 ไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ย อ่ะ โอเค ในที่สุดเขาก็กัดฟันขึ้นมาตีเราสักทีหนึ่งนะฮะ สักพักยื้อจนเสมอ เออ นั่นน่ะสิ มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อ่ะ ขอเก็บกาเบียสตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ปั๊ม ชุ่มฉ่ำหัวใจ บอกแล้วอย่ายื้อ ถ้ายื้อแล้วเราจะได้เปรียบนะครับ เนี่ยต่อให้มีชิโรนะก็ได้แค่150ครับ อุ๊ยเขามีชิโรนะใบสวย เขามีชิโรนะ FA อ่ะ GG ครับ จบเกม นี่แหละ เป็นที่มาว่าแบบว่าบางที คิมแกนน่ะ ถ้าใส่หมวกแล้วคือมันอาจจะสะท้อนแรงนะ แต่เขาก็อาจจะเลือกที่จะไม่ตีเลยไง
A few moments later.
เต็มตัวเติม Energy ละ คือ โอ้ย มาแล้วครับ ลิซาโด ตอนนี้เขาเหลือแค่ Energy ละ ไม่แน่นะในมือน่ะน่าจะมีลิซาดอนแล้วเรียบร้อย เอาละ2 Energy ชำเดี๋ยวนะ อ่ะ คอยคิงแล้วกัน คอยคิง มีโอกาสที่จะได้เกราดอสสูงมาก เพราะว่าเกราดอส2ใบ ถ้าไม่ใช่เกราดอสก็เคโรมัสึ ซึ่งจริงๆอะไรก็ได้ครับ มา แจ๋ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับมิสตี้แล้วนะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องโยนเหรียญแบบไม่คาดหวังครับ คาดหวังที่ไรเจ๊งทุกที ไม่คาดหวัง นั่นไง เห็นไหมล่ะ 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 ตาหน้าเตรียมขึ้นตีเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลิซาดอนเขาเกิดแล้วเราจะยุ่งนะครับ แต่ลิซาดอนก็ตี200เนาะ เกียราดอสแบบต่อให้ใส่ผ้าคลุมก็เอาไม่อยู่ครับ น่าจะต้องผ้าคลุมบวกบลูถึงจะเอาอยู่ และเด็กลิซาดอนเขาคงไม่ใส่ จิโอวานี่มาหรอกถูกไหม <laughs> ตานี้เขาต้องโยนเหรียญไม่ได้เลยอ่ะ นี่ไงมาจนได้ เขาต้องโยนแบบออกหัวศูนย์เหรียญอะไรอย่างเงี้ย เราถึงจะทัน เพราะถ้าแบบอย่างน้อย1เหรียญนะอะตาหน้าเขา4 energy ขึ้นตีได้เลยไง <laughs> ยังไงดีเนี่ยทุกคน ไม่งั้นเราอาจจะต้องมีแผนหน่อยนะ ให้ลิซาดอนขึ้นมาตีคิมแกนก่อนใช่ไหมล่ะ ตีคิมแกนเลือด180เหลือ160เราตีลิซาดอน160เนาะ คือลิซาดอนต้องตีคิมแกน1ครั้งครับ โอ้ย น่าสงสารจังเลย 3ก้อย โอ้ย แล้วจะมากี่โมงเนี่ย ตอนนี้ผมรอแบบเคโลมัตสึอยู่อะ เคโลมัตสึแม่งไม่มาสักที จบ turn ไปฮะ ยังไงต้องให้ลิซาดอนขึ้นมาก่อนครับ แต่เขาก็อาจจะเอาไฟเยอร์ตีคิมแกน อ้าว นี่ไง เขาจะเอาลิซาดอนขึ้นมาแล้วปะ เฮ้ย เขาใจร้อนกว่าที่คิดนะเนี่ย ปั๊ม เขาใจร้อนกว่าที่คิดฮะ หรือเขามีแผนอะไรอีกหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ ป่ะ ไม่คิดว่าเขาจะเอาลิซาดอนขึ้นมาไวขนาดนี้ <laughs> งงเลย ผมงงเลย ไป้าย ปัง เรียบร้อยครับ อ่ะ Pokemon Communication ครับ ตอนนี้ set board ไม่ทันแล้วครับ ต่อให้มีแบบว่า เพราะว่าถ้าเราเก็บ Fire นี่ก็จบละ ผมนึกว่าเขาจะดูเชิงต่ออีกหน่อยไง ตกใจเลย <laughs> เขาอาจจะลืมก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะลืมก็ได้ว่าแบบลืมนับแต้มแพ้ทาง ผมก็เป็นบ่อยนะ แบบชอบลืมนับแต้มแบบแพ้ทางชนะทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ GG ครับ อาจจะ จบเกม
A few minutes later.
แล้วทำไมมีแต่คนเอา deck ไฟมาสู้กับเกียราดอสวะเนี่ย ผ้าคลุมทำน้องวินดี้ตกงานสะท้อนด้วยครับ โอ้3หัวเลยเหรอ โอ้ยลิซาดอนเขาจะใช้ไวมากเลยนะเนี่ย หมวกสะท้อนก็ทำวินดี้ตกงานครับ เพราะว่ามันไอ้นี่ไงทุกคน โอ้ยชีวิต ท้อแท้ละ <laughs> เอาไงดีอะคือแต่ตาหน้าก็เสี่ยวเขาเอาลิซาดอนขึ้นเหมือนกันนะ ทุกคนคิดว่าเขาจะมีลิซาดอนยัง เอาคิมแกนขึ้นไปก่อน อย่าเสี่ยงเลย จริงๆตาเนี้ยเราตีได้นะ เราทำ damage 20 แล้วตี 60 แต่ว่ามันอาจจะเสี่ยงไปนิดนึง อ่ะ เผื่อได้เกียราดอส เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่เกียราดอสกับคิมแกน แต่เกียราดอสอะ2ใบ คิมแกน1ใบ สวย อีก2 turn ครับ จะทันไหมวะ จบ turn สู้ๆนะตัวเรา <laughs> ทันไหม 2 turn ผมไม่แน่ใจว่าเขามีลิซาดอนในมือหรือยังไงตอนเนี้ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีไฟเยอร์อีกใบหนึ่งฮะ เพาเกียร์กับเกียราดอสพี่ชอบตัวไหน จริงๆก็ชอบเพาเกียร์นะ มันดูเวอร์ดิอะตีบน Active Zone 150 แล้วยังจะกระจาย damage อย่างละ 20 ไปใส่แบบการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench ของเขาอะ เออ มันเวอร์นะ เหมือนเขาจะยังไม่มีลิซาดอนปะ แต่คงไม่นานหรอก เหลือการ์ดกี่ใบ 7 ใบ โอ้เยอะอยู่นะ <laughs> ในระหว่างนี้ก็นี่แหละครับ ตอด damage ไปเรื่อยๆ จบ turn ฮะ ถ้าตาหน้าเขายังไม่มีลิซาดอนก็ เจเลงครับ อุ๊ย เขามีผ้าคลุมช่วยชีวิตไว้ นี่ไง น่าจะใช้นกตีแล้วล่ะ สะท้อนไป เกราดอสผมใช้แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกครับ เราไม่สามารถเอาเกราดอสขึ้นก่อนลิซาดอนได้ เพราะลิซาดอนมัน one hit เกราดอสได้ไง จบ turn ฮะ ยื้อสุดใจ <laughs> ก็จริงนะ ยังไม่มาอีกเหรอลิซาดอนน่ะ โอ้โหสงสารเขาเลยอ่ะ <laughs> เออ ไม่ต้องใช้แล้วลิซาดอนน่ะไปใช้มิวแทน เอ้ย ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่เนี่ยตานี้เขาตีเราจะยังไงดีอะ สะท้อน แต่ก็ยังไม่พอนะ ถ้าเราเอากบขึ้นไปเราก็ ยัง one hit แบบ Fire ไม่ได้เนาะ ถอยกลับครับ เอาคิมแกนก่อน เดี๋ยวมันจะดีเหรอวะ ผมว่านี่แหละยิงเลย ตาหน้าถ้าเขายังใช้ Fire ตีอยู่ ไม่เอา เอาดอนดึง ขอยืม Energy หน่อยนะ เม็ดหนึ่ง <laughs> ไปฮะ อ่ะ <coughs> เขาจะทำยังไงทีเนี้ย คืออันเนี้ยเราพยายามบีบให้เขาเอาลิซาดอนขึ้นมาตีเกโคงะไง เพราะยังไง Fire มันไม่สามารถแบบ one hit ได้อยู่แล้ว แล้วก็ ถ้า Fire มันไม่สามารถเก็บเกโคงะได้อะเรานี่แหละจะเป็นคนที่เก็บเกโคงะ เอ้ยไม่ใช่ เกโคงะเรานี่แหละที่จะเป็นคนเก็บ Fire เขานะฮะ โหเขาเอา Fire อีกใบมาว่ะ คือจะไม่ยอมเลย คือจะไม่ยอมอลิซาดอนขึ้นมาเลย <laughs> แต่ก็อันตรายนะ อย่าลืมว่าเขายังมีมิวอีกใบหนึ่ง ก็น่ากลัวอยู่ แต่จริงๆเราชนะได้แล้วนะตาเนี้ย เราสามารถแบบเอาเกโคงะยิง Fire ก่อน แล้วก็เอาเกราดอสขึ้นตีไง ใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะชนะแล้วนะ อ่ะ GG ครับ ไป Water Shuriken หมับเขาให้ ได้ละ2 น็อกเอาท์ และ เกลาดอส ปั๊ม เรียบร้อย GG ครับ ปิดท้ายด้วยการ Dis Energy ตัวเอง <laughs> เย้ อ่ะ ก็ต้องให้เขานะครับ เก็บคงอ่ะ คอยต่อ damage ให้เรื่อยๆ และนี่ก็คือ list การ์ดล่าสุดของ deck Gyarados EX นั่นเองครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบลักษณะหรือว่าสไตล์การเล่นของ deck นี้อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน list การ์ดและลองเอาไปใช้งานจริงตามที่ผมแนะนำไปได้เลย สุดท้ายก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ